สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ พบกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอมานาน ต่อไปพลอยจะลงคลิปให้บ่อยๆนะคะ วันนี้เรามาในเมนูต้มยำปลาทับทิมกันเลยค่ะเรามาดูก่อนอื่นเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อน แล้วก็เนื้อปลากันนะคะ นี่นะคะปลาทับทิมพลอยซื้อมาจากตลาดเรียบร้อย แล้วก็เราก็แล่ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาเอากระดูกเอาทุกอย่างทิ้งเลยเหลือแต่เนื้อจะได้ทานง่ายๆนะคะ เห็นไหมสดมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพลอยซื้อปลาที่ตายแล้วนะคะ แต่ต้องดูว่ามันใหม่ นี่นะคะ วิธีการทำต้มยำนะคะ เราใช้น้ำประมาณครึ่งถ้วยที่เรา จะใส่อะค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หอมแดงทุบนะคะ มะเขือเทศใช้เป็นสีดาก็ได้ เห็ดฟางค่ะ พริกขี้หนูสวน พริกจินดาแดงทุบค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเราเลยค่ะ 3 อย่างนะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีไทยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ สัดส่วนตามนี้นะ น้ำปลา1ทัพพี น้ำมะนาวเกือบ1ทัพพีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง1ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ เพราะเราจะไม่ได้ใส่ชูรส แต่ถ้าบ้านไหนใส่ชูรสก็ได้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย จะบอกนะคะ หัวใจต้มยำน้ำใสอยู่ที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ น้ำมะนาวเขาจะขุ่น ถ้าเราต้มเสร็จแล้วเราค่อยเติมน่ะ ขุ่นแน่นอนค่ะ เหมือนที่เขาขาย อันนี้จะน้ำจะใสค่ะ แล้วเราก็ต้มไปก่อนนะคะ ต้มหอมแดงที่เราบุบไว้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็เห็ดฟาง ให้ใส่3อย่างนี้ลงไปต้มให้สุกก่อนค่ะ ทำไมคะ เพราะว่าน้ำจากมะเขือเทศ หอมแดง เขาจะมีความหวาน ช่วยให้น้ำซุปเราอร่อยยิ่งขึ้น พอเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลย หลังจากที่เราใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ เราห้ามคนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนเขาอะ ปลาเขาจะคาวค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ พลอยเคยทดลองมาแล้ว เราไม่ต้องคนค่ะ แต่ว่าก็อย่าให้เดือดเดือดเบาๆนะคะ หมายถึงไม่ต้องเดือดแรง เพราะไม่งั้นน้ำจะขุ่นและคาว ใส่ข่าตะไคร้ใบผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็พริกทุบค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงเลยค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทรายแดง1ช้อนชา แล้วก็ น้ำปลานะคะ1ทัพพีค่ะ น้ำปลา1ทัพพีนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลา1ทัพพี แต่น้ำมะนาวเนี่ยเกือบทัพพีนะคะ ลดลงมานิดนึงจะพอดีค่ะ นี่นะคะ ทำไมเราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสุดท้ายคะ เราต้มนานไม่ได้ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เขาจะมีความหอมแค่แป๊บเดียวค่ะ เราใส่สุดท้าย พร้อมเครื่องปรุงเลย พอเราต้มเสร็จแล้วเขาจะหอม นี่ค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งการทำต้มยำนะคะ หรือต้มอะไรก็แล้วแต่ฟองที่ขึ้นมานะคะ เราต้องช้อนทิ้งนะคะ เพราะเขาจะมีความสกปรกและคาวของเนื้อสัตว์ แล้วก็ตามผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราช้อนออกเห็นไหมคะ น้ำใสมาก แต่ว่าอย่าให้เดือดแรงนะคะ เพื่อนๆบอกเลยถ้าเดือดแรงน้ำจะขุ่น แล้วมันก็จะเปลี่ยนรสไม่อร่อยค่ะ ต้องค่อยๆค่ะ เบาๆ ไม่ต้องคนเขา สัดส่วนตามนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนพริกนะคะ ตามใจชอบเลย เราก็ใส่ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทยใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้พลอยแอบชิมแล้วนะคะ คือรสชาติตามนี้อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปลาชิ้นสวยมาก อ้วนมากเลยเห็นไหมคะ มีความสดเราต้องเลือกเป็นด้วยนะคะ ปกติพลอยซื้อแต่ปลาที่ตายแล้วค่ะ แต่เราต้องดูเป็น ถ้าเป็นเนี่ย ปลาสดเขาจะมีความแบบว่าเวลาทำอาหารเนื้อเขาจะมีความปูดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปลาทับทิมเขาจะสะอาดไม่เหมือนปลา นิลนะคะ เขาจะ ไม่สาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะน้ำซุปเห็นไหมคะ ที่มันสีเหลืองทองๆเนี่ยก็คือจากเนื้อปลา จากมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะพริกป่นค่ะพลอยคั่วเองเดี๋ยววันหลังพลอยจะสอนคั่วพริกป่นสูตรพลอยกันนะคะ หอม ไม่มีเหม็นแน่นอนค่ะคั่วแล้วเราก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้นี่นะคะคือถ้าเราทำต้มยำน้ำใสเนี่ยเราใส่พริกป่นไปด้วยแล้วมันจะหอมมากๆเลยค่ะ แต่ต้องเป็นพริกที่คั่วเองนะคะ ถึงจะหอม นี่ค่ะ อร่อยมากๆ อยากให้ได้ชิมจังเลย อร่อยมากเลยนะคะพลอยฝากกดช่องด้วยนะคะ ช่องสีแดงสีฟ้าสีดำนะ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพลอยมีอีกเมนูหนึ่งอาทิตย์นี้ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย